สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นกิจกรรมที่ 39 นะคะ วันนี้ครูโอ๊อยากชวนเด็กๆมาทดลอง เกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำ เด็กๆรู้จักเรือดำน้ำกันใช่ไหมคะ วันนี้ครูโอ๊จะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นครูโอ๊อยากให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์ที่ครูโอ๊แจกไปชุดนี้ออกมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์มาแล้ว ลอง เอาออกสำรวจดูนะคะ เด็กๆลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังซิว่า อุปกรณ์ที่ครูโอ๊ตแจกไปนั้นเขาเรียกว่าอะไร มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร นิ่มหรืออ่อน หรือแข็ง มีสีอะไร และมันมีกลิ่นไหม นะคะ เด็กๆลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังอย่างละเอียดเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเล่าเรียบร้อยแล้ว ครูโอ๊อยากให้เด็กๆหาอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ครูโอ๊หน่อยนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือชำอ่างที่ใส่น้ำมาครึ่งชำอ่างเลยนะคะ ในวันนี้เราจะใช้มันด้วยค่ะ เด็กๆออกหาอุปกรณ์ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆออกหาอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เด็กๆมาดูการทดลองกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับเรือดำน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยครูโออยากให้เด็กๆเอา แก้วน้ำที่มีกระดาษเช็ดชู่มานะคะ เด็กๆนะ แล้วก็เอาเจลลี่นะคะ เป็นพี่หมี โดยวันนี้ครูอยากให้เด็กลอยไปที่อ่างที่มีน้ำอยู่นะคะ เมื่อลอยได้เด็กๆลองปรับดูอย่าให้มันเอียงนะคะ ครูโอ จะให้เด็กๆ เอาเรือของพี่หมีนี้ ลงไปให้อยู่ด้านล่างสุด ให้แตะกับก้นของชำอ่างเลย โดยไม่ให้พี่หมีคว่ำและเปียก นะคะ ครูโออยากให้ เอาเรือเนี้ยเป็นเรือดำน้ำให้พี่หมีลงไปสำรวจนะคะ ใต้น้ำเลยนะคะ โดยไม่ให้มีน้ำเข้าเปียกพี่หมีนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำไม่เข้าคือกระดาษเช็ดชู่เราจะไม่เปียกนะคะ อุปกรณ์ที่ครูโอจะให้ช่วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวครูโอขอปรับพี่หมีให้อยู่ตรงกลางนิดนึงไม่ให้เรือมันเอียงนะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เรือพี่หมีของครูโอไม่เอียงแล้วนะคะ ครูจะทำการ เอาขวดน้ำที่ตัด นะคะข้างก้นออกนะคะ มีฝาปิดอยู่นะเด็กๆ กดพี่หมีลงไป ค่อยๆกดเลยค่ะ เด็กๆลองรับรู้ความรู้สึกด้วยนะคะ กดยากหรือง่าย นะคะ เด็กๆจะรู้ถึงความลำบากในการกด ตอนนี้ พี่หมีของครูโอ๊ะลงไปอยู่ที่ก้นของชำอ่างเรียบร้อยแล้ว และยังไม่คว่ำด้วยนะคะ เด็กๆ คราวนี้ เด็กๆกดไว้ก่อนนะคะ คราวนี้เด็กๆค่อยๆยกพี่หมีขึ้นแบบช้าๆนะคะ ไม่เอียงนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็จะเห็นว่าพี่หมีค่อยๆลอยขึ้น ลอยขึ้น ลอยขึ้น โดยพี่หมีของครูโอ๊ะยังไม่เปียกน้ำเลยนะคะ เราสามารถทำเรือของพี่หมีให้ดำน้ำลงไปโดยพี่หมีไม่เปียกได้นะคะ คราวนี้เด็กๆลองเดาซิว่าถ้าครูโอ๊ะเปลี่ยนใหม่ นะคะ ครูโอ๊ะเปิดฝาออก แล้วทำแบบเมื่อสักครู่นี้เด็กๆคิดว่าพี่หมีจะเป็นยังไงคะ เด็กๆลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ เด็กๆเล่าเรียบร้อยแล้ว เรามาลองทดลองกันนะคะ คราวนี้ขวดของเราเปิดฝาออกนะคะ เด็กๆ ทำเหมือนเดิมเลย ครอบพี่หมี กดลงไป โอ้ เป็นยังไงคะ เด็กๆจะเห็นว่าพี่หมีไม่ได้ดำลงไปที่ใต้น้ำเลย แต่พี่หมียังคงลอยอยู่ที่เดิม เพราะอะไร นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปในตอนเย็นกันนะคะ เด็กๆ ถ้าคนไหนทำพี่หมีเปียก เด็กๆสามารถเปลี่ยนกระดาษเช็ดชู่และพี่หมี ครูโอ๊ะให้เด็กสามารถทดลองได้ถึง3ครั้งเลยนะคะ เด็กๆ คนไหนทำพี่หมีดำน้ำลงไปใต้น้ำโดยไม่เปียกได้ แสดงว่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำการทดลองเรือดำน้ำเรียบร้อยแล้ว เด็กๆช่วยพี่หมีได้โดยไม่เปียกน้ำแล้วครูโอ๊ะอยากให้เด็กๆบันทึกผลลงใน ใบกิจกรรมที่ 39 นะคะ วาดพี่หมีกำลัง ลอยน้ำโดยมี ขวด ที่ตัด นะคะ ออกนะคะ แล้วเด็กๆทำการทดลองแบบไหน เด็กๆลองวาดรูปออกไปนะคะ สื่อให้ครูโอ๊ะได้เห็นพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ เด็กสามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งมาให้ครูโอ๊ะได้ดูในห้องไลน์ห้องเรียนเรานะคะ ในวันนี้ครูโอ๊ะหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับ การทดลอง เรือดำน้ำ เด็กๆคงช่วยพี่หมีไม่ให้เปียกน้ำได้ทุกคนนะคะ วันนี้ครูโอ๊ะขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ